สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่ลำไพออกมา เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวนานคร ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ
วันนี้อยากจะให้แม่ผู้ใหญ่มาเล่าประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านหัวนาค่ะ
ค่ะ อ๋อ ประวัติหมู่บ้าน ประวัติหมู่บ้านบ้านหัวนา หัวนานคร บ้านหัวนาเดิมชื่อหัวนา แต่พอปี 2540 มาแยกเป็นสองหมู่บ้าน เป็นหัวนานครนี้ แม่อยู่นี่คือหมู่ที่ 13พ่อแสนเมืองเป็นผู้ที่มาก่อตั้งหมู่บ้าน ที่แต่ก่อนท่านเดินทางมาจากบ้านเปือย บ้านเปือยบ้านนาอำเภอหนองเรือ ท่านมาดูทำเลที่บ้านหัวนาว่าหมู่บ้านนี้มันพื้นที่มันสูง มันคงไม่ทำให้น้ำมาท่วม ท่านก็เลยมาพักจุดที่บ้านโนนหัวนา มามองดูสภาพพื้นที่ ทุกหมู่บ้านจะมีน้ำเชิญมันท่วม ไม่ว่าจะเป็นบ้านมอน บ้านหินลาดบ้านแท่น แต่บ้านของเรามันเป็นที่พื้นที่สูง พื้นที่สูงทำให้น้ำไม่ท่วมพ่อแสนเมืองก็เลยมาตั้งชื่อว่าบ้านโนนหัวนา ชื่อบ้านโนนหัวนาแต่ก่อนชื่อเดิมบ้านโนนหัวนา พอมาถึงอีกระยะหนึ่ง ชาวบ้านหัวนาหัวนานครก็เลยมาตั้งชื่อว่าบ้านหัวนานครเป็นหมู่ที่ 13 ซึ่งพ่อแสนเมืองท่านเกิดเมื่อปี 2364 ท่านมีภรรยามีบุตรธิดาร่วมกัน7คนคือ แม่หย่อม แม่หย่อน1แม่หย่อน2แม่บึ้ง3แม่ทอง4แม่ง่อน5แม่เขียม6พ่อหลง7พ่อจู ซึ่งขณะที่ท่านเสียชีวิตไปหมดแล้วพ่อแสนเมือง มีครอบครัวและเดินทางมาจากบ้านเปือยอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ซึ่งแต่ก่อนที่บ้านเรามี19ครัวเรือนที่มาอยู่บ้านของพวกเรานี้ มันจะมีไปอยู่ที่บ้านดอนกอย บ้านดอนกอยนี้มันจะอยู่ติดระหว่างบ้านมอนกับบ้านหัวนา ตรงนั้นมันเป็นโนน เป็นพื้นที่สูง เป็นพื้นที่สูงที่บ้านดอนกอย พอดีน้ำเชิญหลากหลาย ก็เลยขึ้นมาอยู่ที่โนนหัวนา อันนี้คือที่ไปที่มาของพ่อแสนเมืองถามหนูว่าถามอีก
ของ ท้องถิ่น เพราะว่าที่นี่มันเป็น อยู่ปลายนา ก็เลยเรียกว่าบ้านหัวนา ผู้มาตั้งบ้านหัวนาครั้งแรกคือพ่อแสนเมือง ในปี 2402 ครอบครัวที่มาอยู่บ้านหัวนาครั้งแรกเพียง 5-6 ครอบครัว ย้ายมาอยู่เพราะว่า เป็นหม่องที่ เหมาะสม ทั้งด้านทิศ ใต้ ก็จุดกับ อำเภอบ้านแท่น มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ด้านทิศเหนือก็ติดกับลำเซิน ซึ่งเป็นแม่น้ำที่สำคัญของอำเภอบ้านแท่น ด้านทิศตะวันออกก็ติดกับ หนองสำนัก ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภค เมื่อ ฤดูน้ำหลากบ้านหัวนามักจะมีน้ำไหล ท่วม พืชผลทางการเกษตรแล้วก็บ่มีทางออก เป็น เพียงด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านเท่านั้นที่จะเป็นทางออกหนีน้ำได้ ฉะนั้น คำว่าบ้านหัวนาก็มาจาก หัวไฮ่ปลายนาเพราะว่า แรกๆบ้านหัวนา ที่มาตั้ง ถิ่นฐานอยู่นี่ก็คือคนบ้านแท่น มาจากบ้านแท่นเพราะว่า มีที่นาหรือที่ทำกินอยู่ ด้านทิศเหนือของหมู่บ้านบ้านแท่น แล้วก็การคมนาคมก็ลำบาก เพราะว่า สิไปสิกลับก็ลำบาก ในช่วงหรือ ช่วงที่ ฤดูน้ำหลากหรือฤดูฝนเขาก็จะได้เฮ็ดนา ชาวนาจึงมา นอนอยู่ที่ปลายนา เมื่อนอนแล้วก็ มีการ เกิด แนวความคิดว่าอยากตั้งหมู่บ้านก็เลยตั้ง สันนิษฐานว่าตั้งเมื่อปี 2402 ประมาณ100 กว่าปีมาแล้วอันนี้คือประวัติบ้านหัวนา ครับ